สวัสดีครับ พบกับผม ช่างเวทไทยประดิษฐ์อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ ผมจะมารีวิวต่อจากคลิปที่แล้ว ที่ เอาเหล็กตะไบไปตีเป็นมีด แรมโบ้รุ่นเล็ก นะครับ เดี๋ยวผมจะใส่ด้ามใส่ฝักเสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะเอามาให้ดูใหม่ ว่าจะสวยงามขนาดไหนนะครับ แต่ใส่ด้ามเพิ่งใส่ไปแล้ว ยังไม่ได้แต่ง ยังไม่ได้แต่งยังไม่ได้ทำฝักว่างๆก่อน วันนี้ผมจะมา รีวิวดาบไทย ที่เขียนลงอักขระเขียนยันไว้แล้ว เป็นดาบไทยที่เป็น เป็นดาบไทยที่ ตี เอ่อ ขึ้นมาใหม่ ใช้ดาบเก่าดาบตีตีขึ้นมาใหม่ ผมเลยเอามาให้เพื่อนๆดู ตีเสร็จทำลงอักขระเรียบร้อย ว่าจะสวยงามขนาดไหน เป็นดาบไทย ใบยาว ยี่สิบเอ็ด นิ้วรมดำ ผมชอบอยู่นะครับ เดี๋ยวผม วันนี้ผมมารีวิวให้ดู ไปพลางๆก่อนเดี๋ยวสำด้าม ผมจะใส่ด้ามใส่ฝักแบบสไตล์ของผมนะครับ นะเดี๋ยวจะเอาให้ดูเลยครับเป็นดาบไทย ตีขึ้นมาใหม่ เหยียดขาก่อนเมื่อย เกี่ยวกับนักรบสมัยก่อนที่เขาใช้อาวุธปกป้องประเทศชาติ นะ เดี๋ยวเอาให้ดูนะครับ เนี่ยครับ เห็นไหมครับ ตัวนี้เป็นแกนเกลียวไว้ยึดด้ามดาบให้มันให้มันแน่น เนี่ยครับ มันก็จะประมาณนี้นะครับ ดูนะครับอักขระ ตอกลายตอกลงอักขระเรียบร้อยแล้วครับ อันเนี้ย ของผมเองนะครับ คือไม่ได้ขายอันเล่มนี้ไม่ได้ขาย เล่มนี้ เอาไว้เองนะครับ เดี๋ยวหน้าตาให้ได้อยู่ สันตรงเนี้ย หนาประมาณ หนึ่งเซน ตรงนี้แปดมิล อ่าตรงนี้ห้ามิลเรียวมาจนถึง ตรงนี้ ประมาณสามมิลระยะเนี้ย นี่ครับผมไปดูสัน สันจะเป็นแบบนี้ครับเหลี่ยมๆแบบนี้ครับ จะนูนๆตรงนี้หน่อย นี่ครับ ลักษณะลักษณะการตีดาบไทยก็ต้องทรงอย่างนี้ครับ ทรงอย่างนี้นะครับทรงปลายแหลมนิดๆ คมนะครับ วันนี้เอาให้เพื่อนๆมาดูแค่นี้ก่อนนะครับดูนะครับ ถ้าใครสนใจ ลองติดต่อมาคุยกับผมได้นะครับ เดี๋ยวผมจัดการให้อยากได้แต่ราคาไม่แพงหรอกนะครับ ไม่แพงแต่ว่าถ้าบอกไปสะดุ้งเลยนะครับ เล่มหนึ่งเจ็ดพันนะครับ พร้อมฝักเรียบร้อย เป็นเหล็กกล้าเหล็กแหนบ พร้อมฝักพร้อมด้าม เจ็ดพันนะครับ ถ้าใครชอบ ถ้าใครชอบลักษณะแบบ ลงลาย ลงอักขระอย่างนี้ นะครับ ดูตรงนี้ก็ได้ วันนี้ผมเอาให้ เอาแบบ ตัวดาบมาให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้ดูก่อน ฟันตานะครับ นี่นะครับ แต่ดาบนี่เป็นของผมเองนะครับแต่ผมยังไม่ได้ใส่ด้าม เนี่ยครับสวยงามไหมครับ ลงอักขระเรียบร้อย ลงลายเรียบร้อย อันนี้ผมไปอันนี้ของผมเอง มันไม่ยาวมากยาวยี่สิบเอ็ดนิ้วผมวัดรอบหัวผมยี่สิบเอ็ดนิ้วพอดี ได้กลายเป็นดาบอย่างนี้ครับ เดี๋ยววันหน้าผมใส่ด้าม ทำฝักเสร็จผมจะเอามาให้เพื่อนๆดูใหม่ สวยงามไหมครับ พูดไม่ค่อยเก่ง แต่จริงใจนะครับ เรื่องแบบนี้มันอยู่ที่ความชอบของคนนะ ผมเป็นคนชอบอาวุธอยู่แล้วสวยงาม เอาไว้ประดับ ไปป้องกันตัวได้ด้วย เดี๋ยวก็ต้องไป ใส่เสร็จทำใส่ด้ามผมจะใส่ด้าม ไม้มะขาม แต่ฝักผมจะใช้ไม้สัก ไม้สักคุ้มตรงนี้ ใส่ไปก็เหมือนศักดิ์สิทธิ์ ด้ามมะขามไว้เกรงขาม ไม่แน่หรอกเดี๋ยวถึงเวลาผมจะใส่ ผมจะใส่ อาจจะใส่เครื่องรางและของอาถรรพ์ไว้อยู่ในนี้ หรืออาจจะใส่คด ใส่ นั่นแหละไม่รู้อะเดี๋ยวนึกก่อน ถึงเวลาเดี๋ยวก็บอก ใส่ ของใส่ของขลังอ่ะใส่ของอาถรรพ์อ่ะ แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวหาได้ก่อนหาตอนนี้ยังหาไม่ได้ เดี๋ยวเอาให้เพื่อนๆมาดูแค่นี้ก่อนเดี๋ยวทำคลิปถ้าผมทำด้ามเสร็จฝักเสร็จเดี๋ยวผมเอาเอามาให้เพื่อนๆดูใหม่ โอเคนะครับ จบคลิปนะครับดาบไทย ดาบของคนไทยที่ไว้ปกปกปกป้องป้องกันประเทศ เมื่อสมัยบรรพบุรุษนะครับ เดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวผมจะมารำดาบให้ดูนะครับ ฝึกหัดรำนะครับ <laughs> โอเคนะครับสวัสดีครับ